บนเกาะสุรินทร์ลอยฟ้า ที่ซึ่งแสงสีนีออน และเงาสลัวของยามสนธยา แต่งแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มอมม่วง ท่ามกลางหมอกควันจางๆ ที่ลอยอ้อยอิ่ง ราวกับสายใยแห่งความฝัน เกาะหินมหึมาแห่งนี้ ลอยตระหง่านเหนือเมฆา รายล้อมด้วยม่านน้ำตกที่ทิ้งตัวลงจากขอบผาอย่างอลังการ เสียงดนตรี คลอเบาๆ ผสมผสานกับเสียงพิณและซอ สร้างบรรยากาศที่ทั้งล้ำสมัย และเปี่ยมด้วยมนต์ขลัง นี่คืออุโทเปียแห่งอีสาน ที่ซึ่งสถาปัตยกรรมล้ำยุค ผลิบานอยู่เคียงข้างมรดกทางวัฒนธรรมไทย ปราสาทเขาศรีขอรภูมิ ในรูปแบบโฮโลแกรม เปล่งแสงสีทองระยิบระยับ ขณะที่วัดไทยโมเดิร์นยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม คลองพลังงานสะอาดทอดยาวไปทั่วเมือง เป็นเส้นเลือดหล่อเลี้ยงชีวิต และความเคลื่อนไหวของผู้คน แต่สิ่งที่สะกดทุกสายตา คือองค์ปราสาทลอยฟ้า ที่ตั้งสง่าอยู่ใจกลางเมือง ปราสาทแก้วใสเรืองแสง ด้วยพลังงานบริสุทธิ์ส่องประกายสีม่วงน้ำเงิน ตัดกับท้องฟ้ายามโพล้เพล้เหนือองค์ปราสาทนั้น ตัวอักษรสุรินทร์ส่องสว่างเป็นแสงนีออน สื่อถึงจิตวิญญาณของเมืองที่ก้าวล้ำไปในอนาคต บนสกายวอล์กพลังงาน ผู้คนในชุดอนาคตที่ผสมผสานลวดลายผ้าไหมไทยเรืองแสงกำลังสัญจรไปมาอย่างคึกคัก กอล์ฟหนุ่มนักประดิษฐ์ในชุดผ้าไหมสีเขียวมรกตที่เรืองแสงเล็กน้อยกำลังเดินไปตามทางเดิน เขาเพิ่งกลับจากห้องแลบที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ฐานของเกาะ ซึ่งเป็นที่ที่เขากำลังพัฒนาระบบพลังงานแบบใหม่สำหรับเมือง ยานพาหนะลอยฟ้าแล่นผ่านไปมาอย่างเงียบเชียบ รถรางแม่เหล็กเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่ส่องสว่าง โดรนส่งของพร้อมโลโก้ดอกบัว บินวนอยู่เหนืออาคาร ป้ายโฆษณาโฮโลแกรมขนาดใหญ่ฉายภาพเรื่องราวและประวัติศาสตร์ของสุรินทร์ดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่เดินผ่านไป กอล์ฟหยุดยืนที่ระเบียงสกายวอล์กมองลงไปยังเมืองเบื้องล่าง แสงไฟจากอาคารบ้านเรือน ป้ายโฮโลแกรม และเจดีย์ลอยฟ้า สะท้อนบนพื้นผิวที่เป็นหิน โลหะ และแก้วใสอย่างสมจริง ฝูงนกโฮโลแกรมบินวนรอบเกาะ เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับภาพ เขาสัมผัสได้ถึงความสงบและคึกคักที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทันใดนั้น เสียงเตือนจากนาฬิกาข้อมือของเขาก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณว่าไหม เพื่อนสนิทและนักประวัติศาสตร์ของเขามาถึงแล้ว กอล์ฟ ฉันได้ข้อมูลใหม่เกี่ยวกับป้ายโฆษณาโฮโลแกรมของปราสาทตาเมือนทอมแล้วนะ เสียงใสๆของไหมดังขึ้น เธอปรากฏตัวในชุดผ้าไหมสีม่วงเรืองแสง ตัดกับสีผิวของเธออย่างลงตัว จริงเหรอ งั้นเราไปดูที่หอประวัติศาสตร์กันเลย กอล์ฟตอบด้วยความตื่นเต้น ทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปตามสกายวอล์กปล่อยให้เสียงดนตรี ผสมผสานกับเสียงยานพาหนะ เสียงโดรนส่งของ และเสียงน้ำตกที่ไหลริน กลายเป็นฉากหลังของเรื่องราวในเมืองสุรินทร์ลอยฟ้าแห่งนี้ ขณะที่พวกเขาเดินไป เสียงระฆังจากปราสาทลอยฟ้าก็ดังขึ้น แผ่วเบาแต่กังวานไปทั่วเมือง ราวกับจะเตือนให้ทุกคนระลึกถึงอดีตที่หล่อหลอมปัจจุบัน และอนาคตที่กำลังรอคอยอยู่เบื้องหน้า ฉันรู้สึกเหมือนทุกครั้งที่ได้ยินเสียงระฆังนี้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงเรากับบรรพบุรุษ ไหมพูดขึ้น พลางเงยหน้ามองปราสาทที่ส่องประกายอยู่กลางเฟรม นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องปกป้องเมืองนี้ไงไหม พลังงานของเราไม่ได้มาจากแค่เทคโนโลยี แต่มาจากจิตวิญญาณของเราด้วยนะ กอล์ฟกล่าวเสริม พร้อมรอยยิ้ม เมื่อกอล์ฟและไหมเดินไปถึงหอประวัติศาสตร์ พวกเขาก็ได้พบกับลุงบุญ หัวหน้าภัณฑารักษ์ผู้สูงอายุ ที่กำลังนั่งอยู่หน้าจอโฮโลแกรมขนาดใหญ่ ลุงบุญสวมเสื้อผ้าไหมสีครามที่ดูคลาสสิก แต่ก็ยังคงความสง่างาม อ้าว มากันแล้วหรือเด็กๆ ลุงมีอะไรน่าสนใจให้ดู ลุงบุญกดปุ่มบางอย่าง ภาพโฮโลแกรมของปราสาทตาเมือนทอมก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา แต่คราวนี้เป็นภาพในอดีตที่ยังคงสมบูรณ์สวยงาม นี่คือภาพจำลองของปราสาทเมื่อครั้งยังตั้งอยู่บนพื้นดิน มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและศรัทธา ลุงบุญอธิบาย แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ตำนานที่เล่าขานกันมาเกี่ยวกับอัญมณีแห่งสุรินทร์ที่ซ่อนอยู่ภายในปราสาท ไหมตาเป็นประกาย อัญมณีแห่งสุรินทร์นั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังค้นคว้าอยู่เลยค่ะลุงบุญ ใช่แล้วไหม อัญมณีนี้เชื่อกันว่า มีพลังงานมหาศาล และเป็นแหล่งพลังงานขององค์ปราสาทลอยฟ้าในปัจจุบัน ลุงบุญเล่าต่อ แต่ก็มีคำเตือนด้วยว่า หากอัญมณีนี้ตกไปอยู่ในมือคนชั่ว เมืองสุรินทร์ลอยฟ้าอาจถึงกาลอวสานก๊อบครุ่นคิด ถ้าอย่างนั้นเราต้องหาอัญมณีนั้นให้เจอ และปกป้องมันไว้ให้ได้ แต่จะหายังไงล่ะคะลุงบุญ ข้อมูลที่เรามีมันน้อยมาก มีเพียงเบาะแสเดียวเท่านั้น ลุงบุญตอบ ในตำนานกล่าวไว้ว่า ผู้ที่คู่ควรจะได้ครอบครองอัญมณี จะต้องผ่านบททดสอบแห่งปัญญาและความกล้าหาญ และจะได้รับคำแนะนำจากเสียงแห่งบรรพบุรุษที่ซ่อนอยู่ในซากปรักหักพังของปราสาทเขาสีขอรภูมิเดิม กอล์ฟและไหมมองหน้ากัน พวกเขารู้สึกถึงภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า ภายใต้แสงสีม่วงน้ำเงินของเมืองสุรินทร์ลอยฟ้าแห่งนี้ อนาคตของพวกเขาและเมืองทั้งเมืองกำลังขึ้นอยู่กับการเดินทางค้นหาอัญมณีในตำนานนี้ พวกเขาเดินออกจากหอประวัติศาสตร์ กอล์ฟหยิบโดรนขนาดเล็กที่มีโลโก้ดอกบัวขึ้นมา เราต้องไปที่ซากปรักหักพังของปราสาทเดิมไหม ไหมพยักหน้า ฉันจะเตรียมข้อมูลและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อมที่สุด ทั้งสองมองไปยังองค์ปราสาทลอยฟ้าที่ส่องประกายอยู่ท่ามกลางความมืดมนของยามค่ำคืน เสียงระฆังกังวานอีกครั้ง ราวกับเป็นเสียงเรียกจากบรรพบุรุษ ให้พวกเขาทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ให้สำเร็จ เพื่อรักษาแสงของสุรินทร์ให้ส่องสว่างตลอดไป